อื้อหืออร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมลูก
อร่อยเยอะอร่อย
อร่อยทุกอันเลยเนอะ
อันนี้ไม่อร่อย
ฮะอะไรนะ
อันนี้ไม่อร่อย
อันนี้ไม่อร่อยเหรอ มันเหมือนกันเลยนะลูก มันเป็นลูกเดียวกันเลยนะ ใจเย็นๆสิลูก
อะไร
ไม่เอา
พี่ทีเอาไหม อ่ะ
ไม่เอา
อ๋อมีทำให้พี่ทีก่อนอุ้ย เอาพี่เอาด้วยไหม
ไม่เอาด้วย
เอาด้วยนะ
ไม่เอาด้วย
ได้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 
ไม่เอาด้วยไม่เอาด้วย
ได้ครับเดี๋ยวมีตัดให้นะ
มีอะไรมีอะไรมีมีไม่เอาอะไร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  ไม่กลัวไม่เอาไม่เอากลัวนี่ไม่เอากลัวไม่เอากลัวนี่ ไม่เอากลัวนี่ ไม่เอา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 
พี่ไม่เอาอ่ะมีกินเองแล้วนะ
ไม่กิน
อร่อยไหมบอกน้องสิพี่ที
เอาไปให้กระรอกกินแล้วกัน
อร่อยนะ
ไม่อร่อย
อร่อยจร
ไม่อิร่อยไม่อร่อย
งๆลองชิมคำหนึ่ง
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ลองชิมคำหนึ่ง
ไม่กินคนนึงไม่กินไม่กินคนนึง
งั้นมันไม่กินแล้วนะ
เอาให้กระรอกกินเลย
มันเอาไปให้กระรอกกินนะ น้องพี่ไม่กินใช่ไหม ลองชิมก่อนไหม
ไม่กินก่อน พี่โอจะใจ
อ๋อป้าพี
ไม่กิน
หอมๆนะนี่มันบานาน่านะ
ไม่ใช่ อันนี้มันน่า อันนี้มันน่า
เฮ้ย
หนูลูก
เสร็จพิธี พิธีเทอร์โบเลยลูก
โอ้โห เอา
อื้อหืออร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมลูก
อร่อยเยอะอร่อย
อร่อยทุกอันเลยเนอะ
อันนี้ไม่อร่อย
ฮะ อะไรนะ
อันนี้ไม่อร่อย
อันนี้ไม่อร่อยเหรอ มันเหมือนกันเลยนะลูก มันเป็นลูกเดียวกันเลยนะ ใจเย็นๆสิลูก
น้องมาน้องมาน้องมา
ใครมา
น้องมาน้องมา
นกมาเหรอ
ป้าพีคะ
อุ้ย โอ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้
เอาหน่อย ไม่เอานี้
พ่อไม่กินลูกเอาให้หมามีป่ะ ให้หมามีป่ะ เอาไปแบ่งให้พระพีไหนพระพีกัดคำสิ
เดี๋ยวป้าไปหาให้
พระพีพี่เอามาให้กัดคำหนึ่ง
ไปกินก่อน
อ่ะป่ะ
ไม่เอา
กินแบบกัดแค่อันนี้คำหนึ่งอีกนี่คำหนึ่งต่อเนื่องเลยนะ พี่ทีอ่ะ
หรือทำหน้าหรือทำหน้าอย่างนี้เขามองไม่เห็นเธอมุมนี้
อ่านี่
ได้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 
พิธีแล้วอีกข้างนึงถืออะไรลูก
อ่ะ ไปหามาให้ได้แค่เนี้ยเหลืออยู่แค่นี้เอง
หมดแล้วนะครับพี่
เอา
เอาดิ
ไม่เอานี่
เอาดูคืนหมดเลย
มันเหลืออยู่แค่นี้เองลูก
เอา คืนแบบนี้หมดเลย มีใครเอากล้วยแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวก็เอาเชื่อ เอาถืออ่ะพระพีถือ หมดแล้วนะ บ๊าย เอากล้วยเห็นไหม
อันนี้ของพระพีอันนี้ อ่ะ
แค่นี้แหละ
โอ้ มันสบายใจมันละ
ไม่เอา
ไม่เอานะให้แบบนี้นะ เอามามีกินเอง
มีให้จี
อุ้ยป้อนด้วยป้อนพระพีได้ไหม
ไม่ป้อน
อุ้ยพระพีกินหน่อยสิลูก
เอาไหม
เอา
อ่ะ นี่ถือตรงนี้ถือตรงนี้ ไม่ใช่ติดถือตรงนี้ เก่ง หวานหวาน
ไม่มีก็กี่กล้วย ไม่มีก็กี่กล้วย ไปข้างกล้วยด้วย
ไหนพี่ธีทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีเรียกพี่ทำมาจัดการเลยนะ ไม่ดีนะอย่างนี้ไม่ดีนะ
กล้วย กล้วย กล้วย
อันนี้ของใคร
你好，你好，比提
ดู
B B，
นี่ของใคร
你好， B B。
นี่ของพีพี อันนี้ของใคร
รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ของใคร
เอาพี่บีเหมือนกัน
ของพีพีเหมือนกันโอเคเก่งมาก
你好พี่ทีเหมือนกัน 你好พี่ที เก็บเอาเก็บ
มามีปอกให้ไหม นี่ไง อ่ะ ไอ้ถือตรงนี้สิลูก มือจะได้ไม่เลอะเออ อะไร
หมดเลยข้าหมดเลย
ตัวแสบ
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็เปลี่ยน feel มานี่มานี่มามีใส่ให้เอานี่มา จะใส่ไว้ปะ ดูว่าทำได้ ถามมาลูกจับมามีด้วย
เพีย
เป็นอะไรใจเย็นๆนะลูก
ที่คอ
จับติดคอเลยอ่ะ
เอ้า ตอนกลางคืนนะเวลาเราเขางอแงเขาก็หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก
นะ
แต่ว่าอาจจะต้องแบบพอเขาหลับเราต้องปิดพัดลมอ่ะพอพัดลมจ่อนานๆแล้วเขาน้ำมูกไหล
อืม
พี่ทีกินดีๆไม่ทำแบบนี้ลูกไม่เอาอีอี no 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 มามีเก็บขึ้นเลยนะมามีให้กระลอกนี่พี่ทีเดี๋ยวมามีฟ้องพี่ฟ้านะพี่ฟ้าต้องมานั่งเช็ดกระจกมา
แน่แน่แน่
มามีเก็บขึ้นดีกว่าไม่ต้องกินละ จะกินไหม กินห้ามทำอย่างนี้ เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวมีจะเอาเชือกล่ามขาไว้เลยผูกติดกับข้องเลยอดไปไหนเลย เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ
เอา
เอาจริงเปล่า
ไปใจไปทาง
รู้จักบันได แล้วพี่อันไหนโคมไฟอยู่ไหนโคมไฟ
กับฟังนู่
เหรอแล้วทีวีอยู่ไหน
นี่
ทีวีแล้วอันไหนตู้อยู่ไหนตู้ ตู้ อันไหนคอก คอกลุงไม่ใช่คอกคอก
นี่
อันไหนผมอยู่ไหนผม
ผมอยู่นี่
และอันไหน ข้อศอกอยู่ไหนข้อศอก ชี้สิชี้ข้อศอกอยู่ไหน
ไหนกล้วยอยู่ไหนกล้วย
นี่
อ่ะกินกล้วยยังไง โอ้
น้องพี่ฟองน้ำเวลาเราอาบน้ำอ่ะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
แปะ
ฮะ
ซาอะไรนะ
แปะ แปะ แปะ
สปองเปล่า
ไม่ใช่มันคือแปะ มันคือแปะ
มันคือแป้ง
ไม่ได้เรื่องแล้ว
มันคือแปะ
ไหนครับพี่ทำหน้าใหม่สิทำตาใหม่สิหนึ่งสองสาม พ่อชอบหนูทำตาจังเลยลูก
เฮ้
ไหนทำสิหนึ่งสองสาม เอ๋
เฮ้ มิโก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 
ใครสอนเราเนี่ย หืม
มิโกโยมากัน
พี่กระลอกมาเดี๋ยวแบ่งกล้วยให้พี่กระลอกเอาป่ะโอ้พี่กระลอกมาจริงด้วย
เฮ้
<laughs>
ไปกว่าให้กินพี่กโยไปกว่าให้พี่กโย
ใช่
พี่กโยอ้ำอ้ำ
กินก่อนเรากินก่อนเรากินก่อน
อ้ำอ้ำ
อุ้ย
ผมไปชั้นไหน
ไปอยู่นี่ไงเนี่ยอ่ะ กิน ใช่ไหม ใช่ไหมลูก
อืม ได้